มีงบมาจองกับน้องน้ำเพียง 100 บาท คุณก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ TOYOTA Vios ปี 2017 โฉมหน้าใหม่ Minor Change คันนี้กันแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA Vios ปี 2017 โฉมหน้าใหม่ Minor Change นั่นเองนะคะ รุ่น 1.5e นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าไฟตัดหมอกไฟหน้านะคะ เรียกว่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียว ที่สำคัญได้มาในส่วนของสีขาวด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะ ก็ได้แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ ดอกยางพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเอง กระจกนะคะในส่วนของกระจกเราติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ เรียกว่าไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ลูกค้าเอาไปขับได้สบายเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาลวดลายเส้นสายตัวรถนะคะ รอยขีดข่วนนะคะ น้องน้ำให้แค่ 1-5% เท่านั้นนะคะ ร่องรอยนะคะ ส่วนการใช้งานสภาพ 90-95% เรียกว่าใหม่กริบเลยนะคะล้อหลังนะคะก็มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เรียกว่านะคะ ระบบความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ และคันนี้ก็เป็นรุ่นรองท็อป 1.5e นั่นเองค่ะ ด้านท้ายของคันนี้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถทุกคันของเรานะคะ ไม่มีการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ รถเดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คนะคะ ได้จากด้านท้ายนะคะ หรือว่าจากหน้าเล่มได้เลยนะคะ และห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระก็กว้างขวางมากๆค่ะ เรามาชมกันต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ และห้องโดยสารนะคะ ก็กว้างขวางสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ และสามารถติดตั้งคาร์ซีทให้สำหรับครอบครัวนะคะ ที่มีลูกเล็กเด็กแดงได้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ที่มีลวดลายเส้นสายนะคะ สีส้มนั่นเองนะคะ เรียกว่าหน้าร้อนก็ไม่ร้อนนะคะ หน้าหนาวก็อุ่นสบายแน่นอนค่ะ กับรถคันนี้ค่ะไปชมคอนโซลหน้ากันบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปคอนโซลหน้าเราชมแผงประตูกันก่อนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกไฟฟ้านั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับลวดลายเส้นสายนะคะ เรียกว่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ และกุญแจนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนั่นเองนะคะ พวงมาลัยจับถนัดมือเลยทีเดียวนะคะในส่วนของเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะ เครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะ ช่องเสียบสาย USB นะคะ มีมาให้คุณลูกค้าครบเลยทีเดียวนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มีมาให้ครบครันนะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหน้านะคะ ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็นเครื่องใหม่ฝาขาว 1.5 นั่นเองนะคะ สามารถรองรับในส่วนของน้ำมันนะคะ E85 นะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรนะคะ และในส่วนอื่นๆนะคะ ห้องเครื่องของเราสะอาดใหม่เอี่ยมกริบแน่นอนนะคะคานน่องคานหน้านะคะ รหัสคานมีมาให้ครบนะคะ ฝากระโปรงแผงกันความร้อนนะคะ แล้วก็โลโก้ TOYOTA นะคะ ก็ยังมีมาครบเดิมๆทั้งคันแน่นอน และก่อนที่คุณลูกค้าจะรับรถไป เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของลงของเหลวให้เรียบร้อยมั่นใจคุณภาพได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เหมือนที่บอกเลยนะคะ TOYOTA Vios ปี 2017 นะคะ รุ่น 1.5e นะคะโฉมหน้าใหม่นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและที่สำคัญนะคะ มีกล้องมองหลังให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ จองวันนี้เพียง 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีโปรช่วยค่างวดให้คุณลูกค้านะคะ นานถึง 6 เดือนเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่หมดนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ถึง 3 ครั้ง 30,000 กิโลกันเลยนะคะ รีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ 0945933639